นี่ครับผม
ไม่ใช่ชีวิตเลย
เราจะสั่งอาหารกันแล้วนะครับทุกคนไปอยู่ที่ร้านฮาจิบังนะครับ
ลูกค้ารับเป็นมิโซะไข่ทุเรนนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะมิโซะไข่
เพราะว่ามันเป็นร้านฮาจิบังที่ผมยังไม่เคยมา
ตัวนี้จะเป็นเทบิละ
ผมเคยมาไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ามิโซะชาชิวไม่ใช่ อันนี้ แล้วก็ชาเขียว ชาเขียวเนี่ย
ตอนนี้ครบสามหรือยัง
มีสองอยู่ค่ะลูกค้าเป็นตัวนี้หนึ่งที่ตัวนี้หนึ่งที่ แล้วก็เกี๊ยวหกชิ้นหนึ่งที่
เอา
เวลเวลจังสั่งด้วยนะ
ยังไม่ครบอ่ะ เวียจังเอาไหนนะลูก
เอาอันนี้แล้วก็เกี๊ยวซ่า แล้วก็สาหร่าย
อันนี้
แล้วก็น้ำโค้ก
แล้วชิกิรุอันไหน
あ、じゃあこれอันเดียวนะ
อืม
นี่ครับผม ของกินมาแล้วครับ ครับเดี๋ยว กินเสร็จแล้วเราไปดูต่อครับ ครับ นี่ครับผม เกี๊ยวซ่า
มันคว่ำลูกเดี๋ยวน้ำจิ้มคว่ำ
นี่ครับผม เกี๊ยวซ่าของแท้ครับ เดี๋ยวผมจะกิน อร่อยมากครับ
น้ำเปล่านะลูกเนาะ เวล น้ำเปล่านะ
เยาไม่ใหม่
ไม่เป็นไร เอานี่แหละ
ไม่ใช่เยาใส่น้ำแข็งไอ้อูได้
อะไรนะ
ไม่ใช่น้ำแข็งด้วยこれするとน้ำแข็งด้วย โอ้ย
เขาคงคิดให้เราแถวนี้แหละ
そうだよ、ギャオน้ำแข็งเข้านะแล้วก็มากินด้วย
ไม่เป็นไร เอานี่แหละ
ทั้งสองชิ้น นะ ไปต่อ นี่ครับผมเนซึโกะของแท้ครับ นี่ครับผมมิกุของแท้ครับ ดูครับ
เนี่ย แต่งเท่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่50
ฮะ
ชาคี
อ๋อเหรอ
体力具合50
อ๋อเหรอ
มันก็มาถึง แต่ค่อยหนังชาคี
ก็ให้ถ่ายรูปนะก็
ฮะ ไม่ถ่ายไม่เอาถ่ายวิดีโอค่ะลูกถ่ายวิดีโอ
จุ่มได้จุ่มได้นะคะ399รวมทุกตัวค่ะ รวมทุกตัวจ้า
ถ้าหลุดอีกกลับบ้านแล้วนะ เด็กเส้นมันเล็ก อ่ะ
What the hell is the actual leader?
นี่ครับผม กระเป๋าตังค์ไม่กูครับโอ้โห
พี่เอาอยากได้เหรอ นะ ตังค์ ผู้หญิงนะ ผู้ชายเป็นแบบนี้นะ
ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เท่ากันหมดเลยเหรอ ไม่เอาไหมลูก230เอาไหม
เอาครับ
230เอาไหนอ่ะ ลูกเอาไหนครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมัน อันนี้มันของผู้หญิงเออเอาแมวเหมียวไหมลูก
อุ้ย อันนี้ดีกว่าผู้ชายอันนี้ดีกว่า
มันน่ารักดีแมวเหมียวเนี่ย
อันนี้ดีกว่า
แมว
เลือกเก็บไว้
โอ้เขาชอบ แมวอ่ะ สแตนลี่นะ
あいつはフィギュアだ、フィギュア。
พี่เอาอะไรไหมลูก อยากได้อะไรไหม ไม่สวยอ่ะ เอาไปทำไม
อืม
เอาที่รูปชัดๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่ครับ
โอ๊ย เนี่ยกระเป๋านี่น่ารักดีนะ
นี่ครับ
เออ ได้สิ
ขออนุญาตประกาศตามทีมการแสดง pre-stage หน่อยนะคะ
เออ
การแสดง pre-stage ทุกทีมอย่าลืมไปลงทะเบียนและเช็คไฟล์เสียงประกอบการแสดงของท่านที่จุด
ผมจะเจอ มิกุมา เนี่ยเห็นปะ มิกุของแท้ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ลงทะเบียนและฝ่ายเครื่องเสียงกันด้วยนะคะ
ใช่
สำหรับท่านใดที่ทำการลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้มา standby รอที่ด้านข้าง
ไหนเอาอันไหนลูก
เอาเลยครับ
เวที ได้เลยนะคะ ขออนุญาตประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่ได้ทำการลง
นี่เอาไหมนี่เอาไหม
pre-stage เอาไว้นะคะ
ฮะ
ให้มาลงทะเบียนและ
เอาไหม
เอาครับ
เช็คไฟล์เสียง แล้วก็ standby รอที่ด้านข้างเวทีฝั่งเครื่องเสียงได้เลยนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวให้เขาถ่ายวิดีโอก่อนเขาจะเอาไปตัดต่อคลิป
นี่ครับ นี่พาคุณกับคุณย่าพากันมาเที่ยวกันนะครับ